Loading my bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows how to get down into the kickback. When my heart is the ground, she said, "You think you're so tough, baby? Put your hands up."
เคก สวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในการ CDuY Channel นะ แต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงฮีโร่ตัวหนึ่งที่ patch ใหม่ได้อัพขึ้นมานะฮะ ได้เหมือนเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาในการไถป้อมนะฮะ คือ Defiler หรือว่าที่คนไทยชอบเรียกว่าผีปอบหรืออะไรทุกอย่างนะฮะ เรียกกันตามแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็ ในการอัพ patch นี้เขาได้เพิ่มประสิทธิภาพในการคทาฟ้านะฮะ ส่วนคนรู้แล้วก็นั่นแหละครับผมตามมันไป ก็คนส่วนมากจะไม่ค่อยรู้นะครับ เดี๋ยวมันจะ ตื่น
Take me to the action.
โอเคนะฮะ ก็ เพิ่มประสิทธิภาพในการที่สามารถฮีลกับเพื่อนได้นะฮะ แล้วก็ ล็อกเป้าหมายได้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลย ใจเย็น นี่คือกดใช้นะฮะ กดใช้แบบมันก็จะ cooldown นะฮะตามปกติ แล้วมันจะมีให้เราล็อกเป้าหมายนะครับ อย่างนี้สมมติเอานี่ปั๊บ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 แล้วก็จะเหมือนเดิมนะฮะโจมตีไปเรื่อยเปื่อย เดี๋ยว โอเค ถ้ามีนูก็จะ นูก็กันไม่ได้นะครับ นูก็กันไม่ได้นะครับ ดู โอเคนะครับ นูก็กันไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ สมมติผมกด ulti นะครับ ulti ที่มีคทาฟ้านะ ที่เวลาเขาบอกว่าจะใส่เพื่อนจะได้ฮิวนะครับ จะไปดูกัน ถ้าสมมติผมกดปั๊บแล้วรอ cooldown เสร็จ สมมติเพื่อนวิ่งหนีมาจังหวะที่ตอนบวกนะฮะ ขอฮิว ก็จะไม่ได้เลือดเพิ่มนะครับ เพราะว่า ulti นี้ต้องไปบวกกับ creep หรือว่าป้อมนะครับ ต้องไปโดนที่แบบบวก damage อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วสมมติเอาอามารา ครับ เราต้องไปแบบไปให้มันเหมือนโจมตีเหมือนไปให้ผีดูดเลือดมา อย่างนี้นะครับ สมมติตีลาไปตี creep อีกนิดนึงเผื่อมันเลือดเพิ่มน้อยนะฮะ ไป อันไป ถ้าบอกเลยนะถ้าออกเรียนติแล้วก็ออกแบบ ออก สายดันป้อมนะ สุดยอดเลยฮะ ตอนนี้ สมมติได้เลือดได้ตีคลิปนะฮะ แล้วกดใส่เลือดเต็มเลยนะฮะ ยิ่งเราไปโจมตีกับพวก creep อะไรเยอะเท่าไหร่ ยิ่งโจมตีฮีโร่เท่าไหร่นะฮะ เรามากดใช้กับฮีโร่ก่อนที่มันจะหมดนี่เลือดคนอื่นก็จะได้เพิ่ม แต่เราไม่ได้เพิ่ม เราก็จะเลือดเหมือนประมาณว่าเท่าเดิมนะฮะ ปกติเรา ulti หมดใช่ป่ะครับ เลือดเราจะเต็มใช่ป่ะฮะ แต่ถ้าสมมติตอนบวกกันเนี้ย เราเลือดเต็มอยู่แล้วเราให้คนอื่นเนี้ยก็ได้นะครับ เหมือนเป็นการ support ไปในตัวด้วยนะฮะ แล้วก็ดันป้อมในตัว ถือว่า อัพ patch ใหม่นี่มานี่แบบ มีประโยชน์สุดๆเลยนะฮะ ถ้าคนเล่นเป็น ชอบถ่ายป้อมนี่ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ Defiler นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบการบอก เกี่ยวกับการอัปเกรด Defiler ใน patch นี้เท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Mamá te está buscando.
To blow.